ในส่วนนี้คือข้อมูลเราในระบบใหม่นะครับ เมตตาที่ถูกต้อง ไม่ได้สงสาร เมตตาแบบอ่อนโยน อ่อนโยนคือไม่กล้ามองว่าผู้อื่นเป็นทุกข์ด้วยตนเองเท่านั้น ไม่ตีตราว่าผู้อื่นทุกข์หนอ แต่เห็นว่าผู้อื่นมีความสุขด้วยตนเองได้แน่นอน เพราะการมองว่าผู้อื่นกำลังทุกข์จึงสงสาร และทำให้ทุกคนสุขโดยผู้อื่น เพราะตีตราว่าทุกคนทุกข์เพราะตนจึงสุขด้วยผู้อื่นเท่านั้น มันไม่ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น แต่เพราะการมองว่าผู้อื่นกำลังเป็นสุข กำลังดื่มด่ำกับรสชาติชีวิต จึงสุขสงบ และเรากำลังเห็นว่า สิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน มันเกิดจากผู้อื่น ผู้อื่นที่ลักขโมยเงินของเขาทางอ้อม ผู้อื่นที่คอยปกครองบ้านเมืองที่ไม่แฟร์ ผู้อื่นที่บีบบังคับความฉลาดให้โง่ลง ผู้อื่นเท่านั้นที่ทำให้เขาทุกข์ แต่เขาก็สุขด้วยตนเองได้ และดื่มด่ำกับชีวิตที่เจ็บปวด พร้อมกับเสียงหัวเราะดังกึกก้องกังวานไปทั่วสหราชอาณาจักร พอเราอ่อนโยนต่อเขา เมตตาที่ถูกต้องจะตามมาด้วยความรักเขา มุทิตายินดีในโดยไม่มียินร้ายต่อเขา เมื่อเรามุทิตาถูกต้อง เราจึงศรัทธาเขา กรุณาส่งเสริมเขาให้การสนับสนุนเขา เมื่อเรากรุณาถูกต้อง ความอุเบกขาจะเกิดขึ้น อุเบกขาจะไม่ใช่การวางเฉย แต่เป็นอุเบกขาที่เรียกว่า ความหวังคงอยู่ตลอดไป และไม่นิ่งดูดาย เป็นการยึดในสิ่งที่ยึดได้ เพราะเราเมตตาถูก เราปล่อยวางในสิ่งที่ปล่อยวางได้ เราวาง เราปล่อยวางวัฏสงสารเสียสิ้นเชิง เมื่อเราปล่อยวางความสงสาร เราจะไม่เห็นใครทุกข์ด้วยตนเองอีกต่อไป แต่เห็นความจริงว่าใครทำให้เขาทุกข์ ใครที่ทำให้ภาษีแพง ใครที่ทำให้ข้าวของแพง ใครที่ทำให้รถแพง ใครที่ลักขโมยเราทางอ้อม และใครเหล่านั้นถูกใครทำต่อกันมาอีก เป็นทอดๆ สาวไปจนถึงตัวบงการ และเราจะเห็นใบหน้าของมาร มารไม่ใช่เรา มารไม่ใช่ผู้อื่น แต่มารไม่ใช่ตัวตน เราและผู้อื่นจึงควรเห็นมาร มารมีอยู่ทุกข์มีอยู่ เพราะเราไม่เห็นมัน เมื่อเราเห็นทุกข์ เราเห็นมันชัดยิ่งกว่านี้ เราเห็นสาเหตุของทุกข์ มันมาจากการที่เราหลงลืม เริ่มหลงลืมมัน เราเห็นการดับไปของทุกข์ มันมาจากการที่เราเริ่มเห็นมัน เราเห็นหนทางถาวรที่จะหายไปเสียสิ้นเชิงของทุกข์ เพราะเราเห็นมันจนจำได้ขึ้นใจ มารเมื่อเราจดจำมันได้ มันก็หลีกไปทุกมาร ทุกข์มีไว้ให้เราจดจำว่าแท้จริงมันไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่คนที่เจ็บปวดเพราะทุกข์ เขาหลงลืมทุกข์และคิดว่าทุกข์มีอยู่จริงๆ และยิ่งเขาคิดว่าทุกข์มีตัวตนอยู่จริงๆ เขาก็ยิ่งจะจดจำทุกข์ไม่ได้ด้วย เมื่อจดจำทุกข์ไม่ได้ ก็หลงลืมมันเสมอมา เมื่อเราจดจำใบหน้าของทุกข์ได้ เราจะไม่เจ็บปวดเพราะทุกข์อีกต่อไป และทุกข์ได้ทำหน้าที่ของมันเสร็จสมบูรณ์แล้ว ประกิตอวตาร กิกิตะเวทิน ครุสิงห์สิริหริยะจัสตาวาน บทความ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม ขอบพระคุณที่รับฟังมากๆครับ